สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของพระเอกมาดคุณชาย อย่างคุณเกรียงไกรอุณหนันท์ซึ่งก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็มีชื่อเล่นว่าอุ้ย เกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปีเกิดที่กรุงเทพ เรียนจบชั้นมัธยมจากโรงเรียนจิตรลดา จบระดับปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมจากมหาวิทยาลัยแซนโตโทมัส ประเทศฟิลิปปินส์ พอเรียนจบกลับมาก็ได้ทำงานเป็นประชาสัมพันธ์ที่โรงแรมมนเทียนกรุงเทพ ตอนที่ทำงานก็ได้จัดเวทีแสดงละครเวทีของโรงแรม เนื่องจากคุณเกรียงไกรเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา คุณเกรียงไกรจึงถูกแมวมองชวนไปถ่ายแบบถ่ายโฆษณา หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ได้รับการชักชวนจากคุณรุตรณภพให้มารับบทพระเอกในหนังเรื่องปริศนาแสดงคู่กับคุณจารุณี ซึ่งในปีนี้หนังที่คุณเกรียงไกรแสดงคู่กับคุณจารุณีมีทั้งหมด สาม เรื่อง แล้วก็รับบทเป็นพระเอกทั้ง สาม เรื่อง ก็คือเรื่องปริศนา เรื่องนางแมวป่า เรื่องเทพธิดาโรงงาน หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง สองบทบาทที่ได้รับส่วนมากก็จะรับบทพระเอก ส่วนนางเอกที่แสดงร่วมกันมากที่สุดก็คือคุณจารุณี เช่นเรื่องปริศนา เรื่องรัตนาวดี เรื่องแรงอธิษฐาน เรื่องนางแมวป่า เรื่องยอดรักยอดพยศเป็นต้น คุณเกรียงไกรมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่า ห้าสิบ เรื่อง คุณเกรียงไกรก้าวเข้าสู่วงการละครเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กับบทพระเอกก็คือละครเรื่องคนเริงเมือง หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน รวมๆแล้วคุณเกรียงไกรมีผลงานการแสดงละครมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง ละครเรื่องล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเรื่องคุณกระบือสื่อรักช่องสาม แล้วก็ยังมีผลงานทางด้านละครเวทีอีกหลายเรื่อง คุณเกรียงไกรผ่านมาแล้วทุกบทบาท ทั้งบทพระเอก บทรอง บทสมทบ แต่ไม่ค่อยจะเห็นคุณเกรียงไกรรับบทร้ายสักเท่าไหร่ คุณเกรียงไกรได้รับรางวัลสุพรรณหงส์นักแสดงสมทบชาย จากภาพยนตร์คนแซ่ลี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สำหรับปัจจุบันคุณเกรียงไกรในวัย หกสิบเก้า ปี ก็ยังคงมีงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม ซึ่งก็จะเป็นนักแสดงอิสระรับงานได้ทุกช่อง ส่วนมากจะรับบทคุณพ่อและคุณปู่ที่ใจดี แล้วก็ยังรับสอนการแสดงให้กับนักแสดงยุคใหม่อีกหลายคน สำหรับชีวิตส่วนตัวไม่มีข้อมูลว่าคุณเกรียงไกรแต่งงานมีครอบครัวหรือยัง